น้าอยู่ตรงข้ามบุกข้าวโพดได้2 เดือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะคุณแม่
ครับ
ค่ะ
เรามาสวนของคุณบรรจบ
ครับ
นะคะ เรามาทำการฉีดพ่นโดรนเนาะ ตอนนี้ที่คุณบรรจบกำลัง นำนักบินไปทำแผน
จ้ะ
อีก
ทุเรียนเล็ก
แปลงข้างๆทุเรียนเล็กนะคะ ก็แล้ว ในระหว่างที่กำลังฉีดพ่นโดรนเนี่ยคุณวิเชียรก็เดินผ่านมาพอดีนะคะ
ครับครับ
เพราะว่าจะมาสวนข้าวโพดของตัวเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อยากจะทดลองดูอ่ะครับ
ก็เลย ขอมาสอบถามว่าเอ๊ะทำอะไรกันใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวเรียนแจ้งก่อนว่าวันนี้นะคะเรากับทีมงานดร.กรนะคะมา
ครับ
สวนของคุณบรรจบนะคะ มาฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ RD2551 นะคะ ผลิตภัณฑ์อันนี้ก็ ทำช่วยให้พืชเจริญเติบโตนะคะ แข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้นะคะ
อืม
ก็พืชก็จะโตหรือว่าให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ 50-60% ก็เดี๋ยว สวนข้าวโพดของคุณวิเชียรก็ตอนนี้อายุ
สองเดือนนะ
2 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้จะรบกวนคุณแม่แชร์ประสบการณ์นะคะของ
อ๋อพี่สะใภ้ทำอยู่ค่ะข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นี่แหละ
ข้าวโพดได้กี่เดือนนะครับ
เขาทำตั้งแต่เล็กเลยค่ะ พอเขา
ผลเล็กเลยแหละ
ใช่พอหยอดปุ๊บเขาปรับสภาพดินเลยเขาก็หยอดพ่นไปเรื่อยๆทุก7
อืม
วัน 15 วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่มันได้2 เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
อันนี้เรายังปรับปรุงได้อยู่
จ้ะ
ช่วงนี้กำลังเจริญเติบโตแล้ว
อืม
แล้วได้ ผลผลิตเพิ่ม น้ำหนักเพิ่มและสีจะแดง
นะ
พ่อค้าชอบใจจ้ะ แล้วพวกหนอนพวกอะไรนี่แกก็ไม่กลัวนะเป็นใบขาวแกก็ฉีดตัวเนี้ย
นะ อืม
อ้าวขาวก็ขาวไปฉันฉีดตัวนี้เรื่อยๆ
อืม
หนอนจะขึ้นมาตายที่ใบยอดเลย
นี่ผลขวดนี่ได้กี่ไร่ครับ
มันใช้ครั้งละ5 ซีซีหรือ ประมาณเนี้ยค่ะที่มันแล้งเนาะที่ดินมันแล้งอย่างเงี้ยเราต้องใช้น้อยลง ค่ะ
ถ้าฉีดสะพายเป้อะค่ะ
สะพายเป้
ไปฉีดพ่นอย่างเงี้ยได้30 ไร่
30 ไร่
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบินโดรนนะคะ ก็ เขาจะเป็นปริมาณละอองฝอยนะคะ
อืม
ได้ทั้งหมดประมาณ70 ไร่ ถ้าบินโดรนเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาใส่500
ค่ะ แต่ฉีดเป้นี่คือเขาก็จะจี้ต้นใช่ไหมคะจี้
อ่า ที่โคน
แล้วมันมีอยู่ที่สวนอยู่ปุ่นหำ6 ไร่ครับ มันกำลังกระปุดอันนี้อยู่
อ๋อพี่ก็เดินเป่าไปเลยใส่ พ่นตามลมเลยค่ะเดินชูธงไปอย่างนี้เลยเดินไปเรื่อยๆเลย
6 ไร่
ถ้าไม่มีแมลงลงระบาดนะตัวเดียว ถ้ามีแมลงระบาดเราก็ผสมฆ่าหญ้าไอ้ฆ่าแมลงหน่อยนึง
แมลงตัว
เราก็พ่นเหนือลมเข้าไว้ไง
อืม
ถ้ามันปกติไม่มีอะไรรบกวนเราก็พ่นตัวเนี้ย เพียวๆเราไม่เป็นอันตราย
อ่า
แล้วผลผลิตนี่มันจะแตกต่างเลยนะ ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ดินก็จะดีขึ้น
อืม
ปรับสภาพ ถ้าเป็นต้นไม้เราก็ฉีดพ่นที่โคน
อ่า
แล้วก็ขึ้นบนพุ่มอย่างเงี้ย สะบัดขึ้นพุ่มเลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ แล้วมันจะแตกต่างแล้วก็ ดูการเปลี่ยนแปลงมันต่อไป
พอข้าวโพดที่ว่าสวนพุ่นนั่นข้าวโพดก็ฟังได้ครึ่งเดือนอยู่ กันนั้น
พ่นเลยค่ะ นั่นแหละสะพายเป้พ่นตามลมไปเลย
6 ไร่
ได้ละอองเลย ไม่ต้องซูมที่ว่าเม็ดใหญ่ๆนะเขาเอาละอองปลิวไปเรื่อยๆ เราก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วมันจะดู ที่ผ่านมาจะเป็นไง มันจะแตกต่างกันแบบไหนแล้วก็สังเกตด้วย
แต่เขียว
ใช่ อันนี้มันจะลดต้นทุนปุ๋ยแล้วก็ให้น้อยลง ตัวนี้จะทำให้เขียว แล้วงาม สมบูรณ์ต้นจะแข็งแรงค่ะ ใช่ ไม่เป็นอันตรายแต่คน แต่เราขยันพ่นหน่อย เห็นคนที่บ้านเขาทำถนนเล็กๆอ่ะเขาก็เดินผ่าไปเลยปลิวละอองไปเรื่อยๆ เป็นล็อกๆเป็นล็อกๆไป ตอนเขาออกเกสรเราก็พ่นได้อยู่ พอ
นี่ก็ออกเกสรนั่น
ช่วงที่ว่า
2 เดือนข้าวโพด2 เดือนมันก็ออกเกสรแล้ว
ไอ้ ไหมข้าวโพดมันแดงๆใช่ไหมถ้าไหมยุบนะ ช่วงที่มีไหมแดงๆอ่ะพ่นเลยพี่ มันจะได้ติดเนื้อไอ้เมล็ดเต่งผสมพันธุ์ดีตอนนั้น มันปรับปรุงอาหารสมบูรณ์ ห้ามพลาดในช่วงนี้ ข้าวก็เหมือนกัน ตอนตั้งท้องเนี่ย ข้าวเปลี่ยนแปลงเป็นหางปรากฏอะไรเงี้ยก็พ่นเลย
นี่เขาใส่แค่นี้เท่านั้นกันนี่ ก็เนาะ
ก็ อันเนี้ย
10ถ้ามีน้ำก็10ได้
ฝานอกเนี้ยนะคะ
มันจะมีฝานใน
ครับ
ประมาณ
ฝานนอก
เดี๋ยวนะ27 ซีซีฝาในอ่ะเขาจะเป็นฝาในสีขาว8 ซีซีก็เราจะใช้ประมาณค่อนฝาในกับเป้หนึ่งของเรา20 ลิตร
20 ลิตรได้16 ลิตรได้ เราเอาละอองไงพี่ มันไม่เปลือง
ประหยัดด้วยเนาะ
ประหยัดโดยแล้วก็ได้ผลงานดีมาก
ประหยัดต้นทุนค่ะ
ทำต่อเนื่องนะคะ
เห็นนักบินเขาส่งสัญญาณแล้วว่า
เขาจะบิน
สำรวจพื้นที่แล้ว
ครับ
นะคะเดี๋ยว
เขาจะบินต่อ
เราก็ไปดูพื้นที่นักบินเขาบิน
ครับมันมีแต่แค่นี้แต่
อย่าลืม
โอเค
ตั้งของเขาเป็นปลาเป็นอย่างหมดนะครับ
นะ ข้อสำคัญอย่าลืมตอนข้าวโพดออกไหมอ่ะแดงๆอ่ะพ่นให้ได้เชียว
ครับ
ตอนนั้นจะได้เพิ่มมาก
นี่กำลังไปเปิดน้ำเลยมาใส่ข้าวโพด
โอ้ดีมากเลย
อ๋อเขาอาดีเขาชอบน้ำค่ะ
ครับ
แตกตัวดีมากเลย
กำลังสวยเลย นี่เหรอคะ
ครับเนี่ย
โอ้สวยมาก
ครับ เนื่องจากเรามาฉีด ทุเรียนสวน
มันจบเลย
ทุเรียนแล้วก็อะไรนะมีพืชอื่นด้วยนะมีกล้วยไข่มีอะไรของคุณบรรจบ ก็มีความสนใจจาก เพื่อนเพื่อนบ้านข้างเคียง นะครับเกษตรกรเขตนี้ก็ชื่ออะไรครับ
จือวีเซียนครับ
อ๋อคุณวิเชียรนี่ทำข้าวโพด อาหารสัตว์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็มีความประสงค์ว่าอยากจะให้ RD 251
ครับ
มาฉีดพ่นให้
ครับ
นะครับพื้นที่เท่าไหร่ครับ
4 ไร่ครับ
ครับในระยะ มีดอกเนี่ย จะทำให้ข้าวโพด มีความ สามารถในการผสมเกสรได้ดีแล้วก็ทำให้เมล็ด
ครับ
เต่งแล้วก็น้ำหนักเยอะ แกนเล็กนะครับก็จะทำให้ผลผลิตเพิ่มนั่นแหละ
ครับ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เพิ่มประมาณ 66% แต่เนี่ยมาฉีด ช่วง โตแล้ว
โตแล้วครับ
นะ
2 เดือนนะครับ
ครับทำไมถึงอยากจะให้มาฉีดล่ะครับเชื่อมั่นยังไงครับ
อยากจะทดลองยำพออะครับ
อ๋ออยากดู
แต่อยาก
แล้วก็อยากจะ เพิ่มผลผลิตด้วย
ครับ
เพราะว่าการเจริญเติบโตไม่สม่ำเสมอ
ครับนั่นน่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ในปีหน้าเราจะได้
ครับ
ใช้ RD 251
ครับ
นะครับนี่ก็ได้ผลมาหลายปีแล้ว
อืม
แทบทุกสวนนะครับ
กี่ย้ายนั่นบอกว่าเหมาะสวย
ครับ หักข้าวโพดแล้ว มีเบอร์ติดต่อไหมจะได้โทรมาถาม
มีครับ มีครับ
เบอร์อะไร
082 898 082 898 2838
ครับ เคยได้เท่าไหร่ครับ
ที่ถ้าแล้วนี่ได้แค่4 ตันปลายเท่านั้นครับสี่
4 ตัน
ครับ
แล้วตัวนี้อยากจะได้4 ตันครึ่ง
4 ตัน5 ตันหมดเนาะ
อยากได้5 ตัน
<laughs> 5-6 ตัน
<laughs> โดนจะพ่นแค่ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
ครั้งเดียวน่าจะครอบคลุม สะดวกดีไหม
ครับ
ถ้าใช้คนฉีดนานไหม
โอ้นั้นเหรอครับเป็นทั้งวันเลย
ประมาณ คนหนึ่งนะ
ครับ
ทั้งวันเลย
ทั้งวันเนาะ
แต่ถ้าโดรนขึ้นไปนาทีหนึ่งเนาะ
ครับนาทีเดียว
วันหนึ่งกับนาทีหนึ่งเนาะ
<laughs>
แตกต่างกันเยอะเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ประหยัดRD ด้วย
ประหยัด นั่นนะ
RD ก็เฉลี่ยแล้ว
เสียงเยอะกว่าครับ
1 ขวดต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ
ขวดนี่นะ
อันนี้ ตีซะ20 10 เท่า นะครับ200 ลิตร10 เท่า นะครับ ก็ เท่าไหร่อ่ะ60 บาท เนาะ RD 60 บาท แล้วก็แรงงานฉีด ทั้งวัน60 บาท
โอ้แรงงานแต่ปุ่นเนาะวันเป็น 300-400ครับไร่ละ100ครับปุ่นนะ
ครับ 300 460 บาท460 บาทใช้โดรน ประมาณ120 บาท ค่าจ้างพ่น60 บาท
โดนครับบ้านเพก็ไร่ละ100กว่านะครับ
ไร่ละ100 อ้าว
ครับ อืม
ตีราคาเสียโดน100
อืม
RD เสีย60 บาทก็เป็น160 บาท
ครับ
จากที่เคยใช้คน400 บาท กับ 60กับ60
ร้อย
บาท
ครับ
มันก็เนาะ
ครับ
มันก็ ลดต้นทุนได้เยอะ
ลดต้นทุน
ครับ
ยาวมาสิ
เราพูดถึงเศรษฐกิจทางการลดต้นทุน และต่อไปใช้ปุ๋ยยังไงครับกี่ลูก
นี่ปุ๋ยใส่ครั้งแรกที่รองพื้นนั่นเสี่ยงไป2ลูกแล้วก็ครั้งที่สองปุ๋ยยูเรีย
ครับ
กากระต่ายเสี่ยงไป3ลูก
ครับ
ครั้งที่สองครั้งที่สามใส่เสี่ยงไป3ลูก
ครับ
เป็น8ลูกแล้วปุ๋ย
ปุ๋ย8 ลูก
ครับ
ลูกละเท่าไหร่
1,360
พันลูก1,360
ครับ
กี่ลูกนะ
8
8 ลูก
ครับ
8 ลูก 1,360 เอฟ8 ลูก 1,360เป็นเงินเท่าไหร่
หิวน้ำมา
ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
ปัน สูตร46 20สูตร4600ครับ
4600 8 ลูก
ครับ
โอเค ก็เป็นเงิน
10,880
10,880ถ้า4 ไร่ใช้ปุ๋ยลูกเดียวก็ดีเนาะ
ครับ
ก็เหลือ 10 เท่าตัวเนาะ
ดีแล้ว ครับ
เราคาดหวังว่า
ทำมันดีอย่างนั้นมาก
ดู
ประหยัดปุ๋ย
ความงามจากการฉีดครั้งนี้แล้วไปตัดสินใจครั้งหน้า ฉีดตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ
ครับ
ก็ดูว่าเขางามเราก็ใส่ปุ๋ยน้อย
นี่ผมอยากอยู่ไปทดลองอยู่แปลงปุ่นนะครับ6 ไร่นะ
ก็นี่แหละ
อยากทดลองปุ่นแปลงปุ่น
ครั้งนี้ เราจะฉีดให้ฟรี
ครับ
นะครับทั้ง RD ฟรีทั้งโดรนต่างๆฉีดให้ฟรีเพื่อให้เห็นกับตาเนาะ เคยได้4 ตันกว่า
ครับ
ต้องการ5 ตัน แค่นั้นนะ6ถ้าได้6 ตันทำไง
6 ตันมันก็ถูกหวยเอาครับ
<laughs> โอเค สุดท้ายพี่มีอะไรจะพูดมีคาดหวังว่าจะได้6
ครับ
ตันใช่ไหมพี่
ครับครับผมอยากจะได้ได้เยอะๆนะครับ
ครับ ก็รายงานจากอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ ได้มาทำกิจกรรมพ่นโดรนให้เกษตรกร
ไปฝนตั้งปุ่นของมาได้ครับตั้งหนองคุ้มตั้งปุ่นครับ
ยังครับยัง
อ่า
ที่นี่ก็คือเกษตรอำเภอ แนะนำมา
อ่า
นะครับก็เลยเอามาพ่นตาม ความประสงค์ของเกษตรอำเภอว่าอยากให้ดูผลจากที่นี่นะครับ
ครับ
ต่อไปถ้าเชื่อแล้วก็ อาจจะมีหลายคนมารออยู่ที่นี่ครั้งหน้า
ครับ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี